พระองค์ทรงรู้สิ่งที่จะเกิด เสด็จเข้าสวนกับศิษย์ของพระองค์ ยูดาสนำทหารมาพร้อมตะเกียงและอาวุธ พระองค์ตรัสว่า เราเป็น เขาทั้งหลายล้มลงกับพื้นดิน เสียงพระองค์คือความจริง แม้ศัตรูก็ต้องถอยหนี ปักเป่าชักดาบขึ้นมา พระองค์ตรัสเก็บดาบไว้เถิด เราจะไม่ดื่มถ้วยแห่งพระบิดาหรือ พวกเขานำพระองค์ไปหามหาสมณะ เปโตรปฏิเสธสามครั้ง เราไม่รู้จักเขา ไก่ขันยามรุ่งอรุณ น้ำตาอาบพระทัย ท่านไม่เป็นศิษย์หรือ ไม่ ไม่ใช่เรา จงตรึงเขาเถิด เสียงคนร้องดัง ปีลาตพูดว่าเราไม่พบความผิดใด แต่เขาร้องเขาตั้งตนเป็นบุตรพระเจ้า พระองค์ไม่ตอบ แต่ตรัสว่าอำนาจของเจ้ามาจากเบื้องบน เสียงพระองค์ พระองค์ตรึงเขาเถิด เสียงคนร้องดัง ปีลาตพูดว่าเราไม่พบความผิดใด แต่เขาร้องเขาตั้งตนเป็นบุตรพระเจ้า พระองค์ไม่ตอบ แต่ตรัสว่าอำนาจของเจ้ามาจากเบื้องบน พระองค์ทรงเอนพระเศียรสิ้นพระชนม์ เขาทั้งหลายจ มองดูผู้ที่เขาแทง ในสวนเขาบรรจุพระศพเงียบสงบ รอการฟื้นคืนพระชนม์ พวกเขานำพระองค์ไปหามหาสมณะ เปโตรปฏิเสธสามครั้ง เราไม่รู้จักเขา ไก่ขันยามรุ่งอรุณ น้ำตาอาบพระทัย ท่านไม่เป็นศิษย์หรือ มันพระบิดไม่ชนง เสียงพระองค์
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นอัครสาวก พระเยซูเจ้าตรัสดังนี้แล้วก็เสด็จไปพร้อมกับบรรดาศิษย์ข้ามห้วยขิดโรน ที่นั่นมีสวนแห่งหนึ่ง พระองค์เสด็จเข้าไปพร้อมกับบรรดาศิษย์ ยูดาสผู้ทรยศรู้จักสถานที่นั้นด้วย เพราะพระองค์เคยทรงพบกับบรรดาศิษย์ที่นั่นบ่อยๆ ยูดาสนำกองทหารและยามรักษาพระวิหารที่บรรดาหัวหน้าสมณะและชาวฟาริสีจัดหาให้มาที่นั่น ถือตะเกียงไต้และอาวุธไปด้วย พระเยซูเจ้าทรงทราบทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์จึงเสด็จออกไป ตรัสถามเขาเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลายเสาะหาใคร เขาตอบว่าหาเยซู ชาวนาซาเรต พระองค์ตรัสตอบว่าเราเป็น ยูดาสผู้ทรยศพระองค์ก็ยืนอยู่กับพวกเขาด้วย แต่เมื่อพระองค์ตรัสว่าเราเป็น เขาเหล่านั้นก็ถอยหลังล้มลงกับพื้นดิน พระองค์ตรัสถามอีกว่า ท่านทั้งหลายเสาะหาใคร เขาตอบว่าหาเยซู ชาวนาซาเรต พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราบอกท่านทั้งหลายแล้วว่าเราเป็น ถ้าท่านเสาะหาเรา ก็จงปล่อยคนเหล่านี้ไปดังนี้ พระวาจาที่พระเยซูเจ้าเคยตรัสไว้จึงเป็นจริงว่า บรรดาผู้ที่พระองค์ทรงมอบให้ข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าไม่ได้ทำให้ผู้ใดพินาศเลย ซีโมนเปโตรมีดาบ จึงชักดาบออกมา ฟันผู้รับใช้คนหนึ่งของมหาสมณะ ถูกใบหูข้างขวาขาด ผู้รับใช้คนนั้นชื่อมัลคัส แต่พระเยซูเจ้าตรัสกับเปโตรว่า เก็บดาบใส่ฝักเสีย เราจะไม่ดื่มจากถ้วยที่พระบิดาประทานให้เราหรือ กองทหาร ผู้บังคับกองและยามรักษาพระวิหาร ที่ชาวยิวจัดให้จับกุมพระเยซูเจ้ามัดพระองค์นำไปหาอันนาสก่อน อันนาสเป็นบิดาภรรยาของคายาฟาสซึ่งเป็นมหาสมณะในปีนั้น คายาฟาสเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำกับชาวยิวว่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า ถ้าคนเดียวจะตายเพื่อประชาชน ซีโมนเปโตรตามพระเยซูเจ้าไปกับศิษย์อีกผู้หนึ่ง ศิษย์ผู้นั้นรู้จักมหาสมณะ จึงเข้าไปในลานบ้านของมหาสมณะพร้อมกับพระเยซูเจ้า ส่วนเปโตรยืนอยู่ข้างนอก หน้าประตู ศิษย์อีกผู้หนึ่งที่รู้จักมหาสมณะนั้นออกมาพูดกับหญิงเฝ้าประตู แล้วพาเปโตรเข้าไปด้วย หญิงเฝ้าประตูพูดกับเปโตรว่า ท่านไม่เป็นศิษย์ของชายผู้นี้ด้วยหรือ เปโตรตอบว่า ไม่เป็นบรรดาผู้รับใช้และยามนำถ่านมาก่อไฟเพราะอากาศหนาวแล้วยืนผิงไฟกันที่นั่น เปโตรก็ยืนผิงไฟกับเขาด้วย มหาสมณซักถามพระเยซูเจ้าถึงเรื่องศิษย์และคำสั่งสอนของพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราพูดให้โลกฟังอย่างเปิดเผย เราสั่งสอนในศาลาธรรมเสมอและในพระวิหาร ซึ่งชาวยิวทุกคนมาชุมนุมกัน เราไม่เคยพูดสิ่งใดเป็นความลับ ท่านถามเราทำไม จงถามผู้ที่ได้ฟังเราเถิดว่าเราบอกสิ่งใดกับเขา เขารู้ว่าเราได้พูดสิ่งใด เมื่อพระองค์ตรัสเช่นนี้ ยามคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่ที่นั่นตบพระพักตร์พระเยซูเจ้า ตวาดว่าเจ้าตอบเช่นนี้กับมหาสมณะได้หรือ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่าถ้าเราพูดผิดจงชี้ให้เห็นว่าเราผิดอย่างไร แต่ถ้าเราพูดถูก ท่านตบหน้าเราทำไม อันนาสจึงส่งพระองค์ ซึ่งยังถูกมัดอยู่ไปหามหาสมณะคายาฟาส ขณะนั้นซีโมนเปโตรกำลังยืนผิงไฟอยู่ คนที่อยู่ด้วยถามเขาว่า ท่านไม่เป็นศิษย์ของเขาด้วยหรือ เปโตรปฏิเสธว่า ไม่เป็น ผู้รับใช้คนหนึ่งของมหาสมณะ เป็นญาติกับคนซึ่งเปโตรฟันใบหูขาดพูดว่า ข้าพเจ้าเห็นท่านอยู่ในสวนกับเขามิใช่หรือ เปโตรปฏิเสธอีกครั้งหนึ่ง ทันใดนั้นไก่ก็ขัน เขาเหล่านั้นนำพระเยซูเจ้าจากบ้านของคายาฟาสไปยังจวนผู้ว่าราชการ ขณะนั้นเป็นเวลาเช้าตรู่ คนเหล่านั้นไม่เข้าไปในจวน เพื่อมิให้เป็นมลทินแก่ตน จะได้กินปั้สสะกาได้ ปีลาตจึงออกมาพบเขาข้างนอกกล่าวว่า ท่านทั้งหลายมีข้อกล่าวหาอะไรมาฟ้องชายคนนี้ เขาตอบว่าถ้าคนนี้ไม่ใช่ผู้ร้าย เราคงไม่นำมามอบให้ท่าน ปีลาตพูดกับเขาว่า ท่านทั้งหลายจงนำเขาไปพิพากษากันเอง ตามกฎหมายของท่านเถิด ชาวยิวตอบว่า พวกเราไม่มีอำนาจประหารชีวิตผู้ใดได้ ดังนี้ พระวาจาของพระเยซูเจ้าจึงเป็นจริงตามที่ตรัสไว้ล่วงหน้าว่า พระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์อย่างไร ปีลาตกลับเข้าไปในจวน และเรียกพระเยซูเจ้ามาถามว่า ท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ท่านถามดังนี้ด้วยตนเอง หรือผู้อื่นบอกท่านถึงเรื่องของเรา ปีลาตตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นชาวยิวหรือ ชนชาติของท่านและบรรดาหัวหน้าสมณะมอบท่านให้ข้าพเจ้า ท่านทำผิดสิ่งใด พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า อาณาจักรของเรามิได้มาจากโลกนี้ ถ้าอาณาจักรของเรามาจากโลกนี้ ผู้รับใช้ของเราก็คงจะต่อสู้ เพื่อมิให้เราถูกมอบให้ชาวยิว แต่อาณาจักรของเราไม่ได้เป็นของโลกนี้ ปีลาตจึงถามพระองค์ว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านเป็นกษัตริย์ใช่ไหม พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ท่านพูดว่าเราเป็นกษัตริย์นั้นถูกต้องแล้ว เราเกิดมาเพื่อเป็นกษัตริย์ เรามาในโลกนี้เพื่อเป็นพยานถึงความจริง ผู้ใดอยู่ฝ่ายความจริงก็ฟังเรา ปีลาตจึงถามว่าความจริงคืออะไร พูดดังนี้แล้ว เขาก็กลับออกมาพบชาวยิวข้างนอกอีก พูดว่า ข้าพเจ้าไม่พบข้อกล่าวหาอะไร ปรักปรำชายผู้นี้ได้ แต่ท่านทั้งหลายมีธรรมเนียมให้ปล่อยนักโทษคนหนึ่งในเทศกาลปั้สสะกา ท่านทั้งหลายต้องการให้ข้าพเจ้าปล่อยกษัตริย์ของชาวยิวหรือ เขาเหล่านั้นจึงร้องตะโกนว่า อย่าปล่อยคนนี้ แต่จงปล่อยบารับบัส บารับบัสผู้นี้เป็นโจร ปีลาตสั่งให้นำพระเยซูเจ้าไปเฆี่ยน บรรดาทหารนำหนามมาสานเป็นมงกุฎสวมพระเศียรให้พระองค์ทรงเสื้อคลุมสีแดง ทหารเข้ามาหาพระองค์และพูดว่า กษัตริย์ของชาวยิว ขอทรงพระเจริญ แล้วตบพระพักตร์พระองค์ ปีลาตออกมาข้างนอกอีกครั้งหนึ่ง พูดกับคนเหล่านั้นว่า ดูเถิด เรานำชายผู้นี้ออกมา ให้ท่านรู้ว่าเราไม่พบว่าเขามีความผิดประการใด แล้วพระเยซูเจ้าเสด็จออกมาข้างนอก ทรงมงกุฎหนามและเสื้อคลุมสีแดง ปีลาตพูดกับประชาชนว่า นี่คือคนคนนั้น เมื่อบรรดาหัวหน้าสมณะ และยามรักษาพระวิหารเห็นพระองค์ ก็ตะโกนว่า เอาไปตรึงกางเขน เอาไปตรึงกางเขน ปีลาตสั่งว่า ท่านทั้งหลายจงนำเขาไปตรึงกางเขนกันเองเถิด เพราะเราไม่พบว่าเขามีความผิดประการใด ชาวยิวตอบว่า พวกเรามีกฎหมาย และตามกฎหมายนั้น เขาต้องตาย เพราะตั้งตนเป็นบุตรของพระเจ้า เมื่อปีลาตได้ยินถ้อยคำนี้ ก็มีความกลัวมากขึ้น จึงเข้าไปในจวนอีก ถามพระเยซูเจ้าว่า ท่านมาจากไหน พระเยซูเจ้าไม่ตรัสตอบแต่ประการใด ปีลาตจึงถามพระองค์ว่า ท่านไม่อยากพูดกับเราหรือ ท่านไม่รู้หรือว่าเรามีอำนาจจะปล่อยท่านก็ได้ จะตรึงกางเขนท่านก็ได้ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ท่านไม่มีอำนาจใดเหนือเราเลย ถ้าท่านมิได้รับอำนาจนั้นมาจากเบื้องบน ดังนั้นผู้ที่มอบเราให้ท่านก็มีบาปมากกว่าท่าน นับตั้งแต่นั้น ปีลาตพยายามหาทางปล่อยพระองค์ ชาวยิวตะโกนว่า ถ้าท่านปล่อยผู้นี้ไป ท่านก็ไม่เป็นมิตรของพระจักรพรรดิ ผู้ใดตั้งตนเป็นกษัตริย์ ก็เป็นศัตรูของพระจักรพรรดิ เมื่อปีลาตได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ จึงสั่งให้นำพระเยซูเจ้าออกมาข้างนอก ให้นั่งบนบัลลังก์พิพากษา ในสถานที่ที่เรียกว่า ลานศิลา ภาษาฮีบรูว่า กับบาธา วันนั้นเป็นวันเตรียมฉลองปั้สสะกา เวลาประมาณเที่ยงวัน ปีลาตบอกชาวยิวว่า นี่คือกษัตริย์ของท่านทั้งหลาย เขาเหล่านั้นตะโกนว่า เอาตัวไป เอาตัวไปตรึงกางเขน ปีลาตถามเขาว่า จะให้เราตรึงกางเขนกษัตริย์ของท่านหรือ บรรดาหัวหน้าสมณะตอบว่า พวกเราไม่มีกษัตริย์อื่น นอกจากพระจักรพรรดิ ปีลาตจึงมอบพระองค์ให้เขาเหล่านั้นนำไปตรึงกางเขน บรรดาทหารนำพระเยซูเจ้าไปประหาร พระองค์ทรงแบกไม้กางเขน เสด็จออกไปยังสถานที่ที่เรียกว่า เนินหัวกะโหลก ภาษาฮีบรูว่าโกลโกธา เขาตรึงพระองค์บนไม้กางเขนที่นั่น พร้อมกับนักโทษอีก2 คน อยู่คนละข้าง พระเยซูเจ้าทรงอยู่ตรงกลาง ปีลาตเขียนป้ายประกาศติดไว้บนไม้กางเขน เป็นข้อความว่าเยซู ชาวนาซาเรต กษัตริย์ของชาวยิว ชาวยิวจำนวนมากได้อ่านป้ายประกาศนี้ เพราะสถานที่ที่พระเยซูเจ้าทรงถูกตรึงนั้นอยู่ใกล้กรุง และป้ายประกาศนั้นเขียนไว้เป็นภาษาฮีบรู ละติน และกรีก บรรดาหัวหน้าสมณะของชาวยิว กล่าวกับปีลาตว่า อย่าเขียนว่ากษัตริย์ของชาวยิว แต่จงเขียนว่าคนนี้ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์ของชาวยิว ปีลาตตอบว่า เขียนแล้ว ก็แล้วไปเถอะ เมื่อบรรดาทหารตรึงพระเยซูเจ้าแล้ว ก็นำฉลองพระองค์มาแบ่งออกเป็นสี่ส่วน นำไปคนละส่วน ส่วนเสื้อยาวของพระองค์นั้นไม่มีตะเข็บ ทอเป็นผืนเดียวตลอดตั้งแต่คอจนถึงชายเสื้อ เขาจึงพูดกันว่า เราอย่าแบ่งเสื้อตัวนี้เลย เราจับสลากกันเถิด ดูว่าใครจะได้ ดังนี้ก็เป็นจริงตามพระคัมภีร์ที่ว่าพวกเขานำเสื้อผ้าของข้าพเจ้ามาแบ่งกัน และจับสลากเสื้อยาวของข้าพเจ้า บรรดาทหารก็ทำเช่นนี้ พระมารดาของพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ข้างไม้กางเขนของพระองค์ พร้อมกับน้องสาวของพระนาง มารีภรรยาของเคลโอปัต และมารีชาวมักดาลา เมื่อพระเยซูเจ้า ทรงเห็นพระมารดาและศิษย์ที่รักยืนอยู่ใกล้ๆ จึงตรัสกับพระมารดาว่า แม่ นี่คือลูกของแม่ แล้วตรัสกับศิษย์ผู้นั้นว่า นี่คือแม่ของท่าน นับตั้งแต่นั้นศิษย์ผู้นั้นก็รับพระนางเป็นมารดาของตน หลังจากนั้น พระเยซูเจ้าทรงทราบว่าทุกสิ่งสำเร็จแล้ว จึงตรัสว่าเรากระหาย พระคัมภีร์ตอนนี้จึงเป็นจริงด้วย ที่นั่นมีภาชนะใบหนึ่งบรรจุน้ำองุ่นเปรี้ยวเต็มวางอยู่ ทหารจึงใช้ฟองน้ำชุบน้ำองุ่นเปรี้ยวเสียบปลายกิ่งหุสบ ยื่นถึงพระโอ พระเยซูเจ้าทรงจิบน้ำองุ่นเปรี้ยวแล้ว ตรัสว่าสำเร็จบริบูรณ์แล้ว พระองค์ทรงเอนพระเศียร สิ้นพระชนม์ วันนั้นเป็นวันเตรียมฉลอง ชาวยิวไม่ต้องการให้ศพค้างอยู่บนไม้กางเขนในวันสับบาโต เพราะวันสับบาโตวันนั้นเป็นวันฉลองยิ่งใหญ่ เขาจึงขออนุญาตปีลาตให้ทุบขาผู้ที่ถูกตรึง และนำศพไป บรรดาทหารทุบขาคนทั้งสองคนซึ่งถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ เมื่อทหารมาถึงพระเยซูเจ้าก็เห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว จึงมิได้ทุบขาของพระองค์ พระมารดาของพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ข้างไม้กางเขนของพระองค์ พร้อมกับน้องสาวของพระนาง มารีภรรยาของเคลโอปัต และมารีชาวมักดาลา เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเห็นพระมารดาและศิษย์ที่รักยืนอยู่ใกล้ๆ จึงตรัสกับพระมารดาว่า แม่ นี่คือลูกของแม่ แล้วตรัสกับศิษย์ผู้นั้นว่า นี่คือแม่ของท่าน นับตั้งแต่นั้นศิษย์ผู้นั้นก็รับพระนางเป็นมารดาของตน หลังจากนั้นพระเยซูเจ้าทรงทราบว่าทุกสิ่งสำเร็จแล้ว จึงตรัสว่าเรากระหาย พระคัมภีร์ตอนนี้จึงเป็นจริงด้วย ที่นั่นมีภาชนะใบหนึ่งบรรจุน้ำองุ่นเปรี้ยวเต็มวางอยู่ ทหารจึงใช้ฟองน้ำชุบน้ำองุ่นเปรี้ยวเสียบปลายกิ่งหุสบ ยื่นถึงพระโอ พระเยซูเจ้าทรงจิบน้ำองุ่นเปรี้ยวแล้ว ตรัสว่าสำเร็จบริบูรณ์แล้ว พระองค์ทรงเอนพระเศียร สิ้นพระชนม์ วันนั้นเป็นวันเตรียมฉลอง ชาวยิวไม่ต้องการให้ศพค้างอยู่บนไม้กางเขนในวันสับบาโต เพราะวันสับบาโตวันนั้นเป็นวันฉลองยิ่งใหญ่ เขาจึงขออนุญาตปีลาตให้ทุบขาผู้ที่ถูกตรึง และนำศพไป บรรดาทหารทุบขาคนทั้งสองคน ซึ่งถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ เมื่อทหารมาถึงพระเยซูเจ้า ก็เห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว จึงมิได้ทุบขาของพระองค์ แต่ทหารคนหนึ่งใช้หอกแทงด้านข้าง พระวรกายของพระองค์ โลหิตและน้ำก็ไหลออกมา ทันทีผู้ที่ได้เห็นก็เป็นพยาน คำพยานของเขาน่าเชื่อถือ เขารู้ว่าเขาพูดความจริง เพื่อท่านทั้งหลายจะเชื่อด้วย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพื่อข้อความในพระคัมภีร์เป็นจริงว่า กระดูกของเขาจะไม่หักแม้เพียงชิ้นเดียว และข้อความอีกตอนหนึ่งว่าเขาทั้งหลายจะมองดูผู้ที่เขาแทง หลังจากนั้นโยเซฟชาวอาริมาเธีย ซึ่งเป็นศิษย์ลับๆ คนหนึ่งของพระเยซูเจ้าเพราะกลัวชาวยิว ขออนุญาตปีลาตอัญเชิญพระศพของพระเยซูเจ้าลง ปีลาตก็อนุญาต เขาจึงมาอัญเชิญพระศพลง นิโคเดมัสซึ่งก่อนนั้นเคยมาเฝ้าพระองค์เวลากลางคืนก็มาด้วย เขานำเครื่องหอมที่ผสมด้วยมดยอก และว่านหางจระเข้หนักประมาณ100 ปอนด์ ทั้งสองคนอัญเชิญพระศพของพระเยซูเจ้า ใช้ผ้าพันพระศพพร้อมกับใส่เครื่องหอมตามประเพณีฝังศพของชาวยิว สถานที่ที่พระองค์ทรงถูกตรึงนั้นมีสวนแห่งหนึ่ง สวนนี้มีคูหาขุดใหม่ที่ยังไม่เคยใช้ฝังผู้ใดเลย เขาจึงอัญเชิญพระศพของพระเยซูเจ้าบรรจุไว้ที่นั่น เพราะวันนั้นเป็นวันเตรียมฉลองของชาวยิว และคูหาอยู่ใกล้